เด็กชายเตรียมรับมือกับความโศกเศร้า ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูอย่างรวดเร็วมาก เขามองย้อนกลับไปเห็นใครบางคนอยู่ในห้องน้ำโดยไม่สวมรองเท้า เมื่อเขาออกมาหลังจากเข้าห้องน้ำ ขาเหล่านั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งข้างหลังเขา สิ่งที่แปลกคือเขาสามารถทะลุกำแพงและเคลื่อนที่เข้าไปข้างในได้อย่างอิสระ ชายคนนั้นอยากรู้มากว่าเขาทำได้อย่างไร แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆก็ถึงกับตะลึง ฉากของหนังเรื่องนี้น่าสนใจมาก ปีศาจได้พัฒนาแอปพลิเคชันมือถือขึ้นมาจริงๆ สวัสดีทุกคนฉันคือหนังเรื่องโปรด HD ใครที่ดาวน์โหลดก็สามารถดูการนับถอยหลังสู่ชีวิตของตัวเองได้ คนหนุ่มสาวบางคนติดตั้งซอฟต์แวร์ เด็กหญิงผิวดำมีเวลาเหลืออีก 6 หรือ 3 ปี ชายผมทรงรีมีอายุ 32 ปี มีเพียงสาวผมบลอนด์เท่านั้นที่ดูเศร้า ซอฟต์แวร์แสดงให้เห็นว่าเธอเหลือเวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ตอนนี้ทุกคนกลับไม่ได้จริงจังกับมัน หลังจากงานปาร์ตี้แฟนสาวผมบลอนด์จะขับรถพาเธอกลับบ้าน เห็นว่าแฟนฉันเมา คิดย้อนกลับไปนับถอยหลังสู่ซอฟต์แวร์ เธอตัดสินใจเดินกลับบ้านอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นก็มีเสียงจากโทรศัพท์ เธอหยิบมันออกมาและเห็นว่านาฬิกาเหลือเวลาอีก 7 นาที เธอเริ่มตื่นตระหนกเล็กน้อย รู้สึกเหมือนมีคนตามมาข้างหลังเสมอ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปก็ไม่มีอะไรเลย เธอกลัวมากจึงเร่งรีบวิ่งกลับบ้าน จากนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เปิดโทรศัพท์ของคุณแล้วดูว่าเหลือเวลาอีก1 นาที รีบปิดโทรศัพท์ด้วยความกลัวจากนั้นดื่มน้ำ1แก้วแล้วสงบสติอารมณ์ จู่ๆก็ได้ยินเสียงจากห้องน้ำ เธอเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังแล้วเปิดม่าน แต่เขาถูกพลังลึกลับดึงขึ้นไปในอากาศ เวลาในโทรศัพท์กลับเป็นศูนย์และร่างของแมรี่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าเช่นกัน ในทางกลับกันแฟนของฉันก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เช่นกัน ต้นไม้ทะลุที่นั่งผู้โดยสาร เดิมทีนี่คือที่ที่แมรี่นั่งอยู่ เธอจงใจหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุครั้งนี้ ราชาแห่งนรกจึงมาเคาะประตูบ้านนั้น เร็วมากแฟนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เขาบอกพยาบาลอาณาว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟนสาวของเขา บางทีซอฟต์แวร์นี้อาจทำนายได้อย่างถูกต้องจริงๆ ตอนนี้เขากลัวมาก เพราะซอฟต์แวร์ของเขาแสดงให้เห็นว่าเหลือเวลาเพียง 19 ชั่วโมงเท่านั้น อาณาทำได้แต่ปลอบชายคนนั้นต่อไป บอกว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอาเนอจึงติดตั้งซอฟต์แวร์นี้ และมันแสดงให้เห็นว่าเธอยังมีเวลาเหลืออีก 3 วัน วันรุ่งขึ้นโจรได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์และกำลังจะเข้ารับการผ่าตัด แต่เขาเห็นว่าซอฟต์แวร์ยังเหลือเวลาอีก 3 นาที เขากังวลว่าเขาจะตายบนโต๊ะผ่าตัด ออกจากห้องพยาบาลอย่างรวดเร็ว แต่ทันทีที่เขาเดินออกจากประตูโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขากลัวมากและเร่งความเร็วขึ้น ทันใดนั้นฉันเห็นเงามืดในกระจกแต่เมื่อมองกลับไปก็ไม่มีอะไร เมื่อเขาหันกลับมาอีกครั้งเงาสีดำในกระจกก็พุ่งไปข้างหน้า เขากลัวมากจึงรีบซ่อนตัวอยู่ในโถงทางเดิน ในเวลานี้โทรศัพท์นับถอยหลัง เขาบังเอิญตกบันได เมื่อซอฟต์แวร์นับถอยหลังสิ้นสุดลง โจรก็กระแทกพื้นอย่างแรงและเสียชีวิตไป เมื่ออาณามาทำงานในวันรุ่งขึ้น เธอได้รู้ว่าโจรประสบอุบัติเหตุ เธอก็เริ่มกังวลเช่นกัน รีบไปที่ห้องดับจิตเพื่อค้นหาร่างของ ลืมตาและเตรียมปลดล็อกโทรศัพท์ของเขา เมื่อเห็นว่าเวลาของเขากลับมาเป็นศูนย์แล้ว สิ่งนี้ทำให้เธอเชื่อในการมีอยู่ของการนับถอยหลัง เพื่อความปลอดภัยเธอจึงโทรหาพ่อของเธอ หากต้องการยกเลิกการออกนอกบ้านที่กำหนดไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ แต่ทันทีที่เธอวางสายโทรศัพท์ก็ดังขึ้น อาณาหยิบโทรศัพท์ของเธอออกมาตรวจสอบ ซอฟต์แวร์แจ้งเธอว่าเธอละเมิดข้อตกลงผู้ใช้ ทำให้เธอกังวลเรื่องนี้ จู่ๆเงาแปลกๆก็ปรากฏขึ้นในห้องถัดไป เธอกลับไปตรวจสอบแต่ไม่พบอะไรเลย จากนั้นก็มีมือยื่นออกมาจากด้านหลังทำให้เธอตกใจ โชคดีที่เป็นแค่หมอใหม่ เขาเรียกอาณาเข้าไปในห้องในโรงพยาบาล แล้วปิดประตูเตรียมมีเจตนาร้ายกับอาณา หากคุณต้องการเลื่อนตำแหน่งคุณต้องเล่นปริศนากับเขาตอนนี้ อาณาอยากจะปฏิเสธแต่ไม่ก็พร้อมที่จะไป อาณาผลักเขาออกไปด้วยความโกรธ หลังจากกลับถึงบ้านเธอต้องการนี้ แต่ก็ไม่สามารถลบออกได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เธอจึงค้นหาเหตุการณ์ที่คล้ายกันทางออนไลน์ และไม่มีใครเป็นข้อยกเว้น นับถอยหลังจบแล้วไม่มีทางหนีรอด อานากลัวจึงรีบปิดคอมพิวเตอร์ จากนั้นเธอก็โยนโทรศัพท์ลงบนพื้นอย่างแรง วันรุ่งขึ้นเธอซื้อโทรศัพท์ใหม่ เธอแทบรอไม่ไหวที่จะแกะกล่องออก ตรวจจับซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้ติดตั้ง เธอคิดว่าในที่สุดเธอก็หลุดพ้นจากพันธนาการแล้ว ยินดีที่จะออกจากเคาน์เตอร์ แต่ทันทีที่ฉันไปถึงประตูโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดูว่าซอฟต์แวร์ได้รับการติดตั้งโดยอัตโนมัติ เธอโกรธและหันกลับไปถามเจ้านายทันที เจ้านายพยายามถอนการติดตั้งแต่ก็ยังใช้งานไม่ได้ อาณาผู้สิ้นหวังทำได้เพียงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วออกไป กลับมาที่รถตัวจับเวลาถอยหลังแสดงเวลาเหลือเพียง 21 ชั่วโมงเท่านั้น อาณาเตรียมขับรถออกไปอย่างประมาทให้เธอชนรถที่อยู่ข้างหลังเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ คนขับข้างหลังลงจากรถแล้วตะโกน อานากลัวและสับสน โชคดีที่นิกมาที่นี่เพื่อซื้อโทรศัพท์ด้วย ช่วยเธอได้ทันที ปรากฏว่าเขาติดตั้งซอฟต์แวร์เดียวกันด้วย และเวลาที่เหลือก็เท่าเดิม ทั้งสองไม่มีทางไปโบสถ์เพื่อขอความช่วยเหลือจากบาทหลวงได้ พระสงฆ์บอกว่ามันเป็นคำสาปจากมาร ในสมัยโบราณคำสาปมักถูกสาปเป็นวงกลม ด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยี ตอนนี้ปีศาจก็ตามทันเวลาเช่นกัน พวกเขาได้พัฒนาเป็นซอฟต์แวร์มือถือ นักบวชไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับคำสาปนี้ได้ อยากจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะใช้วิธีการทางเทคโนโลยีเดียวกัน ทั้งสองจึงฝากความหวังไว้กับเจ้าของร้านขายโทรศัพท์ ใช้เงิน 5,000 ดอลลาร์เพื่อล่อลวงพวกเขา เจ้านายช่วยพวกเขาถอดรหัสซอฟต์แวร์ เต็มไปด้วยชื่อผู้คน จากนี้ยังมีการนับถอยหลังสู่เวลาของทุกคนอีกด้วย ในเวลานี้อาณาค้นพบว่ามีชื่อน้องสาวของเธออยู่ด้วย เธอกังวลมาก เจ้านายเพิ่ม 60 ปีให้กับทุกคนอย่างรวดเร็ว วิกฤตได้รับการแก้ไขชั่วคราว ในที่สุดทั้งสองก็รู้สึกโล่งใจ ในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก้าวไปข้างหน้า ตอนเย็นทั้งสองกลับถึงโรงแรมและร่วมรักกัน แต่เมื่อพวกเขาหลับสนิท จู่ๆไฟในห้องก็กระพริบ ทันใดนั้นเงามืดก็ค่อยๆเข้ามาใกล้ประตู อานากำลังกลัว อยากปลุกนิกที่หลับสนิท แต่เมื่อเปิดประตูก็เห็นเขาอยู่ข้างนอก แล้วคนบนเตียงคือใคร อาณาก้มศีรษะลงเพื่อดู เธอตกใจกับเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตาเธอ ที่แย่กว่านั้นคือโทรศัพท์เริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้ว อาณาพาน้องสาวไปขอความช่วยเหลือจากบาทหลวงทันที หลังจากที่อ่านหนังสือมาเยอะแล้ว พบวิธีทำลายรัง นั่นคือถ้าใครสามารถฝ่าฝืนกฎได้ ตายก่อนที่การนับถอยหลังจะสิ้นสุดหรือมีคนตายในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ดังนั้นคำสาปก็จะหมดไป จากนั้นนักบวชก็หาเกลือเพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้าย วาดวงกลมบนพื้นตราบใดที่พวกมันไม่ก้าวออกไปก็ไม่เป็นไร เมื่อการนับถอยหลังสิ้นสุดไฟจะดับลงกระทันหัน ชั่วครู่ต่อมามารก็ปรากฏตัวขึ้นในความมืด โชคดีที่ทุกคนเตรียมพร้อมไว้แล้วปีศาจไม่สามารถเข้าไปในวงกลมได้ แต่ตอนนี้นิกตกอยู่ในอาการประสาทหลอน เขาเห็นน้องชายของเขาที่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก แล้วก้าวเท้าข้างหนึ่งออกไป มารใช้โอกาสนี้ลากเขาออกไป รอจนกว่าอาณาจะไล่คุณออกไป บังเอิญเห็นนิกเสียชีวิตทันที และเวลาเพิ่งกลับไปสู่ศูนย์ จากนั้นอาณาก็ไปโรงพยาบาล ที่นี่เธอได้พบกับหมอชายไม่ซึ่งคอยคุกคามเธอ คิดถึงหมอผู้ชายก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เหมือนกัน เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้50 ปี อาณาตัดสินใจใช้เขาเพื่อทำลายคำสาป อันดับแรกใช้ความสวยหลอกหมอ จากนั้นจึงดำเนินการลอบโจมตีด้วยไม้ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาวิกฤตหมอก็ได้รับการช่วยเหลือจากปีศาจ สิ่งนี้ยังทำให้อาณาตระหนักว่าสิ่งนี้สามารถทำลายคำสาปได้จริงๆ จากนั้นเธอก็คว้าไม้แล้วไล่ตามมาอย่างเมามัน ผลก็คือเธอพ่ายแพ้ต่อปีศาจ ไม่มีทางที่เธอจะฉีดยาพิษเข้าไปในร่างกายของเธอ ก่อนเวลานับถอยหลังจะถึง 20 วินาที เธอฉีดยาพิษเข้าไปในร่างกายของเธอทันที อาณาล้มลงกับพื้นเช่นนั้นแล้วหยุดหายใจ ปีศาจมองดูอาณาและฆ่าตัวตาย เขากลัวมากจนดวงตาของเขาเบิกกว้าง นั่นหมายความว่าคำสาปได้สิ้นสุดลงแล้ว ชีวิตปีศาจก็จะหายไปเช่นกัน เมื่อมองดูร่างของอาณาน้องสาวของเธอก็อกหัก เพียงเมื่อเธอหมดหวัง เห็นจารึกบนแขน พบยาแก้พิษจากอาณา เพียงฉีดเข้าไปในตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ทันที อาณาสามารถตื่นจากยมโลกได้ กับการตื่นตัวของเธอ คำสาปนับถอยหลังสิ้นสุดลงแล้ว พลังของเทคโนโลยีเป็นดาบสองคมอย่างแท้จริง แม้แต่มารก็ไม่สามารถรอดจากการถูกโทรคมนาคมหลอกได้ เรื่องราวนี้จบลงที่นี่ เจอกันคราวหน้า เด็กชายได้พบกับบุคคลลึกลับและค้นพบแอปพลิเคชันมือถือของปีศาจที่นับถอยหลังชีวิตของเขา ผู้คนติดตั้งแอปรู้ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่และพบกับเหตุการณ์แปลกๆ พวกเขาพบวิธีทำลายคำสาปด้วยการฆ่าตัวตายหรือเสียชีวิตในภายหลัง บางคนไปหาพระสงฆ์และเจ้าของร้านโทรศัพท์ให้ช่วย อย่างไรก็ตามเรื่องราวจบลงอย่างน่าสะเทือนใจ โดยที่บางคนต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่น่าเศร้า ขอขอบคุณสำหรับการฟัง ทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับ